มาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ ของฝากจากทางบ้านคือเก่า อันนี้เป็นส้มปลาพี่น้อง ส้มปลาเนาะแม่ตู้เพิ่นเฮ็ด นี่ส้มปลาขาวส้มปลาน้อยอะไรพี่น้อง อันนี้เป็นส้มตอนเนาะ อันนี้ส้มที่เพิ่นคั่นไว้แล้วสับแบบละเอียดแล้วก็มาคั่นเป็นส้มแซ่บขนาดพี่น้อง มา จะแซ่บกับอ้ายแจ็คกี้ ของบ้านๆนี่แหละคักสุดยอด เข้ากันดีขนาดนั้น แจ่วมะกระเทียม มันสิบ่คาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด คั้นอย่างดีเนาะ ล้างน้ำสะอาดหลายๆน้ำพี่น้อง ตามวิธีของเพิ่นแหละ กลิ่นปลาสิบ่มีความคาว <coughs> แซ่บ มันแบบว่าซึมซับแบบว่าสิส้มถึงแบบเนื้อปลานะพี่น้อง คักขนาดเนาะ แม่นหยังก็บ่สู้แบบอาหารที่เราเคยกินเด้พี่น้อง อาหารบ้านๆเฮาเนาะ พ่อแม่เพิ่นพากินมาเนาะ แซ่บ หลุดมือพี่น้อง พอหอมปากหอมคอพี่น้อง เบ้อ นี่แหละพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮาเนาะ แซ่บ สุดยอด